ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามว่าแม่พี่น้องจ้าขอนสนจ้า
อืม
ขอนสนขอนสนกินได้งามได้งามว่า
เป็นแบบไหน
นี่
เจ้าอยากลองบ่
ผัดกะเพราอ่าวดอน
เจ้าอยากเอาไปลองบ่
แต่ว่าก่อนสิผัดเอาไปต้มก่อนเด้อเอาไปต้มแบบ
โอ้อันเมื่อกี้ข่อยพ่อนี่หลายๆนี่
สุก
โอ้ยเป็นป่าเลยตอนนั้น
เมื่อกี้นี่งามงามกว่านี้อีก
ปลาเลยเอาถุงมาใส่
อืมโอ้งามป้าเพิ่น
เมื่อกี้นี่เดียวข่อยยังว่าเฮ็ดหยังเรียนนี่แหละ
เอ้า
ก่อทำยังตะ
กลับไปเอา
ขอนสนเอาถุงมาใส่ไปอันกิน
เนี่ย กินได้บ่นี่
ได้ขอนสนคอยกินทุกปี
แม่นบ่
โอ้ยงามตอนนั้นเมื่อกี้เจ้าเห็นนั่นนี่บ่แล้วมันบ่มันมีคล้ายๆกันก็มีเด้แบบเนี้ย
อันนี้แหละนี่ อันเดียวเดียวข่อยข่อยเด็ดดึกที่ว่าหั่น
เอากันกลับไปเอาพุ่มใหญ่แบบนี้บ่
กลับไปเอาพุ่มนี่บ่นี่
จะซ้ำนี่แหละ
นี่มันเป็นจังซี่ นี่
ซ้ำกันเลย
เออกินได้เอาไปพัด
งั้นเจ้าไปเอาไปจิทาอยู่เนี่ย
นี่เสร็จแล้วบ่
บ่คงเจ้าหัวจะออกมานี่นี่นี่
เอาไปผัดกะเพราอ่าวดอน ผัดกะเพรา
เอามันคือเป็นโฟดขึ้นสิเปิด
เออเฮาเก็บตะกี้ก็เป็นโฟดอันเดียวกัน
แม่นบ่
แมนขอนสนขอนสน
โอ้ขึ้นแบบนี้เนาะ
แซ่บบ่
เอาออกมามีดมีดมา
แซ่บ นี่มีดแล้วนี่
อะ
มันแม่นแนวบ่ล่ะ
แมนแมนกินทุก
แม่นแนวมา
<laughs> มานำ
ปี กินทุกปี
มานำเซียนมันก็แม่นบ่ว่าติ
กินมาสิบปีแล้วเนาะ
ว่าสิถ่ายรูปไว้เป็นโมเดล
อืม นะ
งามเนาะ
ขอนสนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
บ่มีไผมาเห็นตอนนั้น
ต้มน้ำถิ่มก่อนบ่
ต้มน้ำก่อนให้มันสุกแล้วเราก็ไปผัดกะเพรา
ต้มทิ้งหมดนั่นแหละ ป๊าดขึ้นฮอดตามนี่เบิ่งว่าลูกน้อย
แม่นพี่พี่ลามมาพี่แม่นหมด
ป๊าดพุ่นน่ะอู้ยแม่นหมดเลยดอกใหญ่อะ
มันคือน้ำต่อนี่ทั้งกินแซ่บอันที่เทื่อที่คอยบ่เอาให้มันออกน้ำเดิน
อืมๆที่ว่าน่ะเนาะ
อันนี้มันออกน้ำต่อแมน
อืมอุ้ยงาม
งาม ถุงเดียวบัดนี่
แม่นเจ้าเห็นเฮ็ดอันนี้บ่
กระเป๋าเจ้าแหละมาทำไม
อันเดียวกันเลย
ก็ไปเอาเพิ่นว่ามันกินได้
ไปเอามันแซ่บจะมีถุงบ่เอาถุงมาใส่ในนี่
กระเป๋าเจ้าเดี๋ยวจะมาหา
กระเป๋าอยู่ในพายเด้ถ่ายวิดีโออยู่นี่
บ่มันกินได้อยู่เพราะว่าเฮามานำเพิ่นเลยเฮาบ่ได้ส่งรูปให้กันเบิ่งเนาะมันส่งรูปให้กันเบิ่งนั่นแหละเป็นแต่บอกผิดบอกถูก
กินได้กินได้ เอ้ย ของแท้ เสื้อโลดบ่ตายเสื้อโลด เสื้อเสื้อ เสื้อเซฟนี่
อือสิท่าเด้อจะถือมา
เซฟ เออ
เจ้าก็ย่างไปล่องนี่แหละหนูเห็นเจ้าเดินอยู่
ยังบ่ลืมมองดอกสิถ่ายอยู่นี่ล่ะแปลนๆนี่ล่ะ
อืม ก้มแล้วก็ตามนี่
เห็นบ่อันมองมองอัน
อ๋อเพิ่นก็ตาดีเติบอยู่
ลางคนเพิ่นก็ผัดเลยแต่ว่าแต่ว่าเฮาก็ป้องกันคือข่อยน่ะต้องต้มให้สุกก่อน
อืม
แม่นต้มบ่สุกข่อยบ่ผัดข่อยน่ะ
อืมเด้อคันว่ากินได้เดี๋ยวสิมาเก็บตรงนี้ผสมผสานกัน
เก็บ นี่เอาแน่นี่นี่
เมื่อกี้ให้เจ็บอยู่แต่ว่าก็บ่กล้าเจ็บมันบ่หลายนำเนาะเมื่อกี้เนาะ
ของแซ่บเนาะ แม่นมันมันบ่หลาย
ถ้าบ่มีหมู่ก็บ่อันนั้น
มันบ่นั่นมันบ่เป็นกลุ่มจังซี่หั้นนะ
อือ
มันเป็นยายอันนี้มันอยู่ต่อไม้แท้ๆนี่กินได้
อืมต่อมันเลยบ่
แม่น แล้วอันนี้ก็ออกน้ำหากเห็นบ่นี่มันออกน้ำหากนี่กินได้
แม่นๆงามคักงาม
ขอนสนกินได้ เบิ่งพ่อใหญ่นั่นปาดเอาปาดเอา คอยเก็บเทื่อละดอก เจ้าไปปาดจั่งซั้นก็เบิดเร็วแล้วเนาะ
บ่มีเหย้าตินี่
ปาดเทื่อละดอกนี่แม่ เออ
ปาดทางแล้วก็
ปาดเทื่อละดอก เก็บเทื่อละดอก
พันธุ์เดียวกันเนาะแบบนี้
แม่นพันธุ์เดียวกัน
ตาเหลืองๆ
แต่ว่าลางคนเพิ่นหั้งกินสีเหลืองหั่นตอนสีเหลืองหั่นพวกข้อยหั้งบ่เอาสีเหลืองหั่น สีนี้ของแซ่บ ปาดเทื่อละอัน เว้าอยู่นี่เราก็ยังปาดอีกอยู่ เออ ปาดเทื่อละอันก็ยัง หืม จ้ะขอนสน ผัดกะเพราจ้ะ อยู่ไสไปเบิ่งแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไทย
อืม
แม่น
เดี๋ยวมันจะออกพื้นเนี่ยคือตีนมัน
เออ ไสไส อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นแม่นแม่น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
ไฟไฟ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงถ่ายรูปกันนี่ลืม
มันดอกน้อยๆน่ารักนะ
ดอกนี้น้อยนี่ล่ะมันกำลังกินแซ่บ
อุ้ยงามคักงามแน่
อันลางคนเพิ่นเพิ่นบ่พอเพิ่นก็เอาดอกบานแต่ว่าเราเอาดอกรุ่นนี้น่ะพอดีกิน
นี่กำลังขึ้นกันน้อยๆนี่เบิ่ง
แม่น ของแท้ขึ้นอยู่นำอันนั้นต่อจั่งซี้น่ะกินได้
อืม
อืม งามคักพู้นน่ะว้าย
นี่แหละกำลังออกตุ่ม
เต็มเลย นี่ก็น้อยโพด
ๆลองลองดึงออกจากหญ้าดูว่ามันใหญ่บ่ บางเทื่อมันก็ไปต้มผสมผสานกันได้อีก
เด้ พอแปดแลดนี่
ก็ได้อยู่แซ่บๆ
พอแซ่บๆพอกรุบๆนะ
เบิ่งเบิ่งนี่นี่
อือ
โอ้กำลังออกแม่นก็ทิ้งไว้บ่ลางเทื่อบ่ได้มาอีกเนาะ
มันใหญ่เร็วเดะเห็ดนี่น่ะ
อืม
งามคักงามแน่
มันก็ขึ้นไปกลุ่มเนาะ
มันบ่ขึ้นเป็นกลุ่มตรงนี้ เอาดอดเราไปซอกหาหม้องกลุ่มผู้ใดพ้องเดียวเบิ่งดูมีบ่หม้องนำต้นไม้ที่เขาตัดน่ะ นี่มันขึ้นเอาเอาเอาให้เรา
บ่ก็เจ็บเอานำกันนั่นแหละ
เอาคันยังบ่เคยกินเอาไปกินพวกเบิ่ง อืมงามแท้งามว่าจ้ะขอนสนพุ่นน่ะ เออ เออ โอ้ งามได้งามดีพุ่นน่ะ ขอนสนน้ำผึ้งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ออกเป็นแถวเลย ไปได้หลายว่าก่อหนึ่งทั้งหลังพุ่นงามแท้งามว่ะ พุ่นน่ะ โอ้สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน งามงาม พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอนสนมาพ้อกันตอนเฒ่าพุ่นน่ะ เออแต่ละก่อ ก่อละสิบกิโลพุ่น ปาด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 มันทางเฒ่าเบิดแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ กว่าจะวนเวียนมาพ้อกัน พุ่น เฒ่าเบิด บ่แม่นน้อยเดะพุ่นน่ะ แม่นเพิ่นไปเบิดเอาโลด เดี๋ยวไปไสก็แม่นขอนสนเบิดทางเฒ่าเบิด อืม แต่เสียดายพู้นน่ะ ตอนอ่อนๆหันก็เอาเมือบ่เบิดบ่หวาดบ่ไหว พู้น แม่นหมด ขอนสนทั้งนั้น เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอนสนพู้นน่ะ พ้อกันสายเกินไปพู้นน่ะ งามแท้งามว่ะ ก่อนี่จักกิโลพู้นนี่ เฒ่าเบิดแล้วล่ะจ้ะ เอาบ่ได้ดอก อืม เฒ่าละบ่เอาดอก พ้อกันตอนเฒ่าเด้ สิเป็นแบบนี้เด้ อืม ขากะเฒ่าละ ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อปีต่อไปซะ พู้นน่ะ อืม กรอบกรอบจ้ะ ต้องบาทเดียวคูคาบโลดพู้นน่ะ โอ้ พู้นน่ะ ปล่อยไว้เลาเป็นเชื้อซะ งามคักงามแน่หลายแท้หลายว่า แต่ละเงานี่ล้นกระตาล้นกระบุง เอาเงาเดียวพอเลย หลายอุบาทหลายอุเบื่อ ขอบคุณค่ะ